สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับรถที่ผมจะมาแนะนำและรีวิวนะครับก็เป็นกระบะแคป4 Win นะครับรถคันนี้คือ NISSAN NAVARA นะครับเป็นตัว 2.5 LE 4x4 ขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองนะครับคันนี้เป็นรถปี 2008 ตัวท็อปสุดนะครับเดี๋ยวมารับชมรายละเอียดต่างๆรอบๆคันภายนอกกันเลยนะครับ สีสันภายนอกก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับตัวถังก็บางๆเดิมๆนะครับสีสวยมากมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานนะครับแต่ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะครับ ที่ด้านหน้านะครับโคมไฟคู่หน้าก็เป็นโคมไฟของเดิมนะครับสภาพถือว่าดีมากนะครับไม่มีแตกลายงาเลยแล้วก็จะมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ด้านล่างนะครับกันชนก็จะเป็นกันชนโครเมียม ส่วนด้านข้างนะครับก็จะ มีบันไดข้างของเดิมๆติดรถมาเลยนะครับแล้วก็กระจกมองข้างก็จะครอบด้วยฝาโครเมียมนะครับ ส่วนที่ด้านท้ายกระบะนะครับก็จะมีโลบาร์เหล็กอย่างดีนะครับสภาพถือว่าใหม่มากนะครับติดตั้งมาเพิ่มเติมนะครับ ด้านท้ายนะครับก็จะมีกันชนหลังเป็นของเดิมๆตรงรุ่นนะครับตัวนี้ สภาพโดยรวมภายนอกของรถคันนี้นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับ พื้นปูกระบะด้านบนก็เป็นของเดิมๆเลยนะครับมีโลโก้นิสสันติดมาด้วยแล้วก็สภาพร่องรอยของการบรรทุกหนักก็ไม่มีให้เห็นนะครับตะเข็บด้านท้ายก็เป็นตะเข็บเดิมๆนะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กเดิมนะครับขอบ16นิ้วยางก็จะเป็นยาง AT ยี่ห้อโยโกฮาม่านะครับดอกลึกๆดอกหนาๆดอกสวยมากนะครับ พวกคัสซีใต้ท้องนะครับรถคันนี้คัสซีสวยมากนะครับเป็นรถใช้งานในเมืองวิ่งในกรุงเทพเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นใต้ท้องก็จะไม่มีดินแดงไม่มีผุแน่นอนนะครับ รถคันนี้เป็นตัว Open Cab นะครับประตูแคปสามารถเปิดได้นะครับก็สะดวกสบายในการขึ้นลงนะครับสำหรับสภาพภายในก็เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลทั้งคันนะครับเบาะก็ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีมากนะครับไม่มีขาดเลย พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยเดิมๆของนิสสันนะครับ ส่วนเครื่องเสียงนะครับก็เปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับ เป็นยี่ห้อ Pioneer นะครับ เป็นจอทัชสกรีน พวกสวิตช์ ปรับแอร์แล้วก็สวิตช์เกียร์โฟนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ เบาะแคปด้านหลังก็ไม่มีขาดนะครับ พวกแผงประตูสวิตช์ กระจกหน้าต่างก็ไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักนะครับ ภายในค่อนข้างจะสวยสะอาดน่าใช้งานมาก ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง Common Rail นะครับ เป็นเครื่อง 2,500 VN Turbo นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์แมนนวล 6 สปีดนะครับ ตัวเครื่องยนต์ก็แห้งๆนะครับ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับผม คานหน้าก็เป็นคานหน้าเดิมๆนะครับ รอยอาร์คชัดเจน สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบทุกจุดนะครับ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ พร้อมกับแผ่นกันความร้อนของเดิม สติกเกอร์อยู่ครบ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทเครื่องยนต์ฟังเสียงกันดูนะครับ ถือว่าเครื่องยนต์ก็เสียงนิ่มๆนะครับ ไม่มีเสียงคอมแอร์ ไม่มีเสียงสายพานดังนะครับ เมื่อชักก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับ เครื่องก็แน่นๆนะครับ ไม่มีน้ำมันกระเด็น ไม่มีควัน ไม่มีไอนะครับ ส่วนเครื่องเสียง Pioneer ตัวนี้นะครับ ก็เป็นจอทัชสกรีนนะครับ สามารถฟัง FM นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ เล่นแผ่น DVD แล้วก็ USB ได้นะครับ ระบบแอร์ก็เย็นฉ่ำนะครับ เรียกได้ว่าแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ส่วนระบบเกียร์ 4 นะครับ ก็จะเป็นสวิตช์แบบบิดนะครับ ก็ถือว่าใช้งานง่ายนะครับ เดี๋ยวไปทดลองขับกันเลยครับ ก็ถือว่าระบบเกียร์ 4 ของรถคันนี้ก็ใช้งานได้ปกติดีนะครับสำหรับราคาของรถคันนี้นะครับ ผมก็ตั้งราคาขายเอาไว้ที่ 279,000 บาทนะครับ รถคันนี้คือ NISSAN NAVARA นะครับ รุ่นท็อปสุดนะครับ เป็นกระบะแคปขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เป็นตัว 2.5 LE นะครับ เป็นตัว Open Cab ด้วย ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะ ติดต่อนัดหมายดูรถนะครับ หรือว่าทดลองขับก็สามารถติดต่อมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างได้เลยนะครับ รถคันนี้สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำนะครับ เลขไมล์ 170,000 กว่ากิโลนะครับ ระบบเกียร์ 4 ก็ใช้งานได้ครบถ้วนทุกเกียร์นะครับ เครื่องยนต์ก็สมบูรณ์พร้อมขับใช้งานทางไกลนะครับ เอกสารเล่มทะเบียนต่างๆ ก็พร้อมโอนนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ